มาดูเที่ยวที่ 24ท่านผู้ชม เรือพร้อมเรือครบครับเที่ยวนี้ 30 ใบพาย เป็นสาวสวยปวีณาครับท่านผู้ชม เจอกับเพชรนครสกุลพรนาวาครับ เอาแล้วครับนิ่งแล้ว นะครับ แต่ช้านิดหน่อยแต่ก็ใส่มันเต็มที่ ออกมาแล้วท่านผู้ชมเอาแล้วครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วออกเองคลอดเองโอ้ยหมอตำแยอยู่ไหนเนี่ยไม่ธรรมดาเริ่มขยับขยี้เริ่มปีกันมาตะออกไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมเรียกว่าน้ำกระสานสั้นเสนน้ำแตกกระตงกระจายอุ้ยเป็นสายธาราทีเดียวคู่ขี่สูสีเบียดบี้กันมาดูสิว่านี่ครับของแท้นี่ละของจริงใส่แบบนี้ไม่แพงไม่เสียดายเงินซื้อไม่เสียดายเงินจ้างเอาแล้วครับเริ่มขยับบี้ปีจี้มาแม่เรียกว่าเป็นควันขโมง6 โมงเช้าทีเดียวเริ่มขยับยี่กันมานี่แหละครับนี่แหละครับน่าจะเป็นคู่เอกคู่นี้ใส่มาเต็มจัดหนักมาจัดหนักมาพอครึ่งทางอย่าหลุดนะครับอย่าหลุดเป็นเด็ดขาดพยายามใส่มาเต็มแต่ไม่ครับว่าจะหลุดได้ก็ข้อมาเอาแล้วเอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมถือว่าคู่นี้น่าชูนิ้วให้เอาแล้วเอาแล้วน่าจะเป็นคู่ชิงไม่ธรรมดาขยับขยี้ปีกันมาบี้กันมาใส่หนักหนักใส่มังนุ่งๆไม่ธรรมดาจวงจำให้ใส่มาจ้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 าแล้วจ้า
โอ้ถ้าเรือมันอย่างนั้นคนพากก็ดีใจคนเชียร์ก็ยิ่งมันกับคู่ขี้สูสีดูดีกันมาเลยในเที่ยวที่24มาดูที่ว่าสาวน้อยพรชิตาตอนนี้เปิดไงภายหมายมือเรือนะครับนี่นะครับสิ่งที่ผู้ชมต้องการดูครับเขาก็มีเสียงเชียร์ครับเอานะครับตบมือดังๆให้กับทั้งสองทีมมาดูที่ว่าอัดกันแล้วอัดกันกันมาคู่ขี้สูสีดูดีมากมันต้องเป็นอย่างนี้เรือ30 ฝีพายมันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องสู้กันอย่างนี้มันต้องสู้กันที่และแล้วและแล้วและแล้วก็หวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย โอ
นี่ละ
้
นี่ละมุกข่อยอยากเบิกจังสี มุกข่อยอยากเบิกจังสี ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองลำเรือ
โอ้สุดยอดครับ
เห็นบอไทยเฮ็ดดีมุกข่อยย่องนวดตัวสาธุเด้อเทวดาสวรรค์ชั้นฟ้าหากได้ยินเสียงนี้นั้นขอให้สองลำเรือนั้นกลับไปนี่ถึงรางวัลที่หนึ่งทั้งบัด
แม่ โอ้ สุดยอดครับ ก็ต้องขอชมเชยนะครับ โอ้ร่องน้ำแดงเมื่อกี้สาวสวยปวีณา เรียกว่าดันสุดแล้วฮะเคาะแล้วเคาะอีกแต่ แหมมันก็ยังสู้ไม่ไหวสู้ไม่ได้แต่ก็ต้องขอบคุณครับสู้กันเต็มๆเที่ยวนี้ ตั้งแต่เช้ามามีคู่นี้แหละครับสู้กันจริงๆประเภท30ใบพาย โอ้สุดยอดยกนิ้วให้ เป็นคู่ของสาวสวยปวีณา พบกับเพชรนครสกุลพรนาวาครับผลก็คือร่องน้ำสีน้ำเงินครับ เพชรนครสกุลพรนาวาครับเป็นผู้ชนะครับเที่ยวนี้